สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Joyliday หรือว่า FunFesta สาขาเซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ อยู่ที่ชั้น 4 เลย นี่เขาบอกว่าตู้เกมตู้ใหม่ตู้นี้เพิ่งมีที่แรกที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ชื่อว่า Pirate หรือโจรสลัด ใช่ปะ ถ้าพลอยจำไม่ผิด <laughs> เขาบอกมา คนดูบอกมาว่ามันชื่อนี้ นี่มันก็จะมีเรือนี่ไงโจรสลัดนี่ เรือมันต้องล่ม ต้องทำให้เรือล่ม แล้ว ต้องทำลูกบอลอ่ะให้ร่วงลงด้านล่าง คือถ้าเป็นลูกบอลสีขาวอ่ะ สี่ลูกบอลก็คือได้1ดวง ได้สแตมป์1ดวง ถ้าเป็นลูกสีเหลือง1ลูกจะได้สแตมป์5ดวงเลยจ้าสแตมป์มันก็ไหลมาตามทางนี้เลย นี่ คุณจอนกำลังสู้ชีวิตอยู่นะตอนนี้ เลือกไอ้เครื่องนี้จะมีอยู่3ตัวให้เล่นนะคะ3เครื่องให้เล่น แล้วเราต้องสะสมไฟ โบนัสให้ได้5ดวง ถ้าเราครบสะสมไฟได้5ดวงแล้วเราจะได้300สแตมป์300ดวงสแตมป์300ดวงก็คือเป็นแจ็คพอต แต่มันมี3เครื่องมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้ไฟสุดท้ายก่อนกันคือใครได้เครื่องไหนได้ไฟสุดท้ายก่อนก็คือได้แจ็คพอตไปเลย คือมันเหมือนช่วยกันสะสมสั่งสมมติฝั่งซ้ายได้มาไฟที่4แต่เราได้ไฟที่5เราก็ได้แจ็คพอตไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่อง ไฟ สำหรับลูกบอลสีขาวไหลลงมานะ แล้วตรงเรือนั้นเป็นสำหรับลูกบอลสีเหลืองไหลลงมาแล้วตรงนี้ก็เป็นสุ่มจ้า มาค่ะพอจะสอนว่าทำอย่างไรให้เรือล่ม ให้สังเกตฝั่งซ้ายมือสีฟ้า มันจะมีลูกบอลสีขาวร่วงลงมาทำอย่างไรก็ได้ให้มันร่วงลงช่อง super boat เราต้องการ super boat เท่านั้น นี่นี่มาแล้วได้แล้วได้ super boat แล้วแต่เรือยังไม่ล่มนะจ๊ะเธอต้องมาเล่นเกมต่อทำไงเห็นไฟกระพริบไหมเธอทำลูกบอลสีขาวร่วงช่องไหนก็ได้ที่มันเป็นไฟกระพริบไม่ว่าจะเป็น5โบนัส25อะไรก็ช่างขอให้มันเป็นไฟกระพริบทำช่องไหนก็ได้มันจะมีโบนัสกระพริบตอนนี้10กระพริบ แล้วนี่ super boat super boat จะลงไหมตรงๆไหมเอ้ยลงตรงๆเลยจ้านี่ ร่วงลงไฟกระพริบเรือก็ต้องล่มลีเทลงมา เย้ อย่างนั้นแห ไหลรัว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 หนึ่งลูกเท่ากับ5ดวงเลยนะสีเหลืองอ่ะ นั่นแหละทำไมถึงต้องทำให้เรือล่มเพราะว่าสีเหลืองมันเยอะมันมีค่ากับเรามาก สาขาเซ็นทรัลพระราม 2จะใช้เป็นเหรียญนะคะ ก็ตู้นี้หยอด2เหรียญจะได้ลูกบอล มา4ลูกก็มีปุ่มเดียวให้กดเลยจ้ะ แล้วก็มา การระยะ skill กันเองว่าจะทำยังไงให้มันได้ super boost หรือโบนัสอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีเกมสุ่มให้เล่น step ต่อไปเป็นการสุ่ม spin สุ่ม spin เนี่ยอาจจะได้สแตมป์เพิ่มบอลเล็กเพิ่มบอลใหญ่เพิ่ม ทำอย่างไรจะได้ไฟสุ่มให้สังเกตที่ไฟลูกสีขาวๆ3ลูกตอนนี้เราสะสมได้แล้วที่มีรูปหีบด้วยก็คือเราต้องทำลูกบอลสีขาวร่วงลงช่อง small ball 5 ลูกเท่ากับไฟ1ดวง ถ้าลง10ตอนนี้ลง10แล้วนะคะลง10ก็ช่างมันนับให้แค่5ก็เท่ากับ1ดวง เราต้องการสะสมให้ครบ5ดวงไฟสีขาว5ดวงข้างหีบเห็นไหมคะเราจะได้สุ่มสปิน ตอนนี้ได้มาแล้ว4เดี๋ยวรอสุ่มอันนี้ได้ไม่ได้ได้ปะไม่ใช่ ได้แล้วเหรอนี่ ต่อไปเป็นช่วง Party Time ทำอย่างไรจะได้ Party Time เหมือนเดิม ทำลูกบอลลูกขาวลูกเล็กให้ร่วงตรงช่องโบนัสเพื่อมาเล่นเกมต่อนั่นได้แล้วได้แล้วได้โบนัสสังเกตที่หน้าจอเล็กๆกำลังสุ่มหมุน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 สุ่มให้ได้ Party Time จ้า ดีได้มาแล้ว Party Time ช่วงนี้คุณต้องหยอดเหรียญรัวรัวรัวแล้วก็กดรัวรัวรัวเพื่อให้ลูกบอลเล็กร่วงตรงช่อง ticket big ball small ball ให้ได้เยอะที่สุดเพราะมันคูณ5เท่า เป็นช่วงทำคะแนนเลยคุณต้องหยอดและกดหยอดและกดรัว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 ทำอย่างไรก็ได้ให้มันได้เยอะที่สุด ดีลูกบอลเล็กก็ไหลลงมารัวรัวเลยรัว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  อย่ายอมอย่ายอมช่วงนี้สองมือต้องทำงานทั้งหยอดทั้งกดทั้งหยอดทั้งกดให้มันได้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวมันมาสรุปให้ว่าเราจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ไม่ยอมไม่ยอมต้องกดรัวๆ time's up มาดูว่าได้เท่าไห สแตมป์200ลูกบอลใหญ่20ลูกบอลเล็กได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่50จ้า อย่าลืมนะคูณ5เท่ากดรัวๆหยอดรัวๆอย่าไปยอมมัน ครบ4ดวงแล้วเมื่อกี้พี่ข้างๆเขาทำได้มาแต่เราใครจะได้ก่อน ถ้าคุณใครก็ช่างที่ถามว่าทำไฟดวงที่5ได้ก็คือได้แจ็คพอตไปเลย300จ้า แจ็คพอตเหรอ เย้ คุณได้แจ็คพอต เราทำไฟเต็มแล้ว5ดวงเราได้แจ็คพอตนะ ใครทำได้ดวงที่5ยังไงก็ได้ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้ทำไฟดวงที่3ที่4 1 2 3 4แต่คุณทำได้ดวงที่5ดวงสุดท้ายคุณก็จะได้แจ็คพอตไป300นะ แล้วมันก็ไหลมารัวๆรัวๆแบบฉันจับไม่ทัน อันนี้คือคุณจรทำได้นะจากตู้เกมใหม่เลยตู้ไพเรตนะจ๊ะ แล้วก็ได้แจ็คพอตมาจ้า สุดยอด